สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับ พอด Walk Alone กับช่องนี้เลย พอด Walk Alone นะครับวันนี้นำพาข่าวสารมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็มีพรีวิว ก่อนเกมพรีเมียร์ลีกค่ำคืนนี้นะครับที่จะพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปคุยกันนะอย่าลืมไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นเพื่อนกันด้วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับจะได้ทำคลิป ออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันอีกนะครับฝากไปกดกระดิ่งกันเยอะๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ ข่าวแรกกันเลยละกันนะครับก็ก่อนเกมนะครับ คืนนี้นะครับลิเวอร์พูลนะครับจะเปิดบ้านพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับเจนคอปนะครับแกก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับอัปเดตเกี่ยวกับปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับของเหล่าบรรดานักเตะลิเวอร์พูลนะครับว่ามีใคร นะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็ล่าสุดนะครับเยนคอปเนี่ยออกมายืนยันนะว่าทางเคอร์ติสโจนพร้อมแล้วที่จะอยู่ในทีมลิเวอร์พูลสำหรับเกมที่จะพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในคืนวันนี้นะครับส่วนทางเตียโก้โจ ต้านะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนและอลิสันเบเกอร์จะกลับมาฝึกซ้อมได้ก็ในสัปดาห์หน้านะครับก็3คนนี้ไม่ทันในศึกแดงเดือดแน่ๆนะครับ ก็คล็อปเนี่ยเขาออกมาให้สัมภาษณ์นะครับเขาพูดว่าค่อนข้างแน่นอนแล้วนะครับว่าเคอร์ติสโจนเนี่ยพร้อมแล้วส่วนเตียโก้และเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกซ้อม ทีมในสัปดาห์หน้าได้แล้วและอาลีเขาก็ดูดีด้วยเช่นกันในใจของเขามันพร้อมแล้วมันอาจจะเป็นสัปดาห์หน้าที่เขาอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกซ้อมได้กับทีม ส่วนสเตฟานไบเซติชจะกลับมาซ้อมเต็มรูปแบบกับทีมชุดใหญ่ในสัปดาห์หน้าหลังจากใช้เวลา หลายสัปดาห์นะครับกับทีม U21 ไปแล้วนะครับและได้ผลค่อนข้างดีเลยทีเดียว นะเจนคอปนะครับยังคงมีความกังวลนิดหนึ่งนะครับเกี่ยวกับทางนักเตะอย่างวาตาลุเอนโดนะครับที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บด้วยนะครับจากเกมที่พบกับ ไบรตันนะครับคล็อปเนี่ยเขาบอกว่าวาตาลุเหรอ เขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมจริงๆเขาได้รับบาดเจ็บจากการถูกกระแทกเล็กน้อยเมื่อนัดที่แล้วดังนั้นเราจะค่อยดูว่าเราเนี่ยจะสามารถทำอะไรกับเขาได้บ้างในวันพรุ่งนี้ เห็นได้ชัดว่าเขาเนี่ยเป็นกองกลางตัวตัดเกมโดยธรรมชาติและช่วยเราได้อย่างมากและเขาก็ทำหน้าที่ได้ดีมากๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นการครอบครองบอลการเล่นกับทุกคนได้ดีแทบจะทุกคนเลย อย่างเล่นกับแม็กก้าหรือดอมหรือจะเป็นฮาวิและเคอร์ซิส ดังนั้นทุกอย่างมันจึงออกมาดีมากๆ เจนคอปนะครับยังกล่าวออกไปอีกนะครับว่าเคอร์ติสโจนเนี่ยอาจจะกลับมาลงสนามแต่ไม่น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง นะครับคอปเขาก็บอกว่าเมื่อ เขาบอกว่า yes นะครับ yes ก็หมายถึงว่าเคอร์ติสโจนเนี่ยอาจจะไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแต่ว่าพร้อมนะครับในการ มีชื่อติดทีมนะต้องบอกอย่างนี้ดีกว่านะครับส่วนแอนดรูโรเบอร์สันนะครับนักข่าวเขาก็ถามไปนะครับคอปก็บอกว่า อะไรนะนั่นคือสิ่งที่สำคัญมากอย่าง นั่นคือสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งมันดีมากนะครับส่วนคอสตัสซิมิคาร์ก็คืออีกคนหนึ่งที่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับตำแหน่งแบ็กซ้ายนอกเหนือจากโจโกเมสที่ได้ลง ในนัดเจอกับไบตันนะครับก็โรเบอร์สันเนี่ยก็อาจจะพร้อมเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่า จะมีชื่อ ติด หรือเปล่านะครับแต่ก็เขาบอกแล้วว่าดูดีมากๆอะไรประมาณนี้นะครับ นะก็วันนี้นะครับค่อนข้างจะแน่นอนแล้วนะครับผมว่าวาตารุเอนโดเนี่ยน่าจะไม่มีชื่อติดทีมนะครับน่าจะไม่มีชื่อติดทีมผมว่าสมควรที่จะพักนะเอนโดนะครับใบเหลืองก็8ใบเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวมีผิดพลาดประการเด็ดเดี๋ยวแดงเดือดเนี่ยจะเป็นเรื่องเอานะครับผมว่าพักเอนโดดีกว่า เรายังมีนะครับ โดมินิกโซบาสไลมีแม็กกามีเคอร์ติสโจนแต่โอเคเคอร์ติสโจนเนี่ยอาจจะเป็นแค่ตัวสำรองอะอาจจะส่งบ๊อบบี้คลาร์กลงมาก่อนไหมอะไรอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวรอดูแล้วการเจมแมคคอนเนลอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าการเจอกับเชฟยูอ่ะต้องบอกเลยว่ามัน ไม่ได้แข็งเท่าไหร่นะครับเชฟยูเขาเป็นทีมท้ายตารางแล้วยิ่งเราเล่นในบ้านด้วยนะครับคล็อปนะครับเขาก็ยังพูดต่อนะครับ เกี่ยวกับเจ้าหนูสเตฟานไบเซติดนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับคล็อปเนี่ยเขาออกมาพูดนะครับเขาบอกว่าเรากำลังได้กองกลางคนสำคัญอีกหนึ่งคนกลับมาสู่ทีมของเราแล้วในเวลานี้นะครับเขาไม่ได้ลงเล่นมาเป็นเวลานานแล้วแต่เขากำลังฝึกซ้อมอย่างเต็มที่กับ U21 ในสัปดาห์นี้นั่นหมายความว่าเราจะได้เขากลับมาฝึกซ้อมกับเราในสัปดาห์หน้าซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมากเพราะเขาคือกองกลางที่ยอดเยี่ยมของเราอีกคนนึง คุณยังคงจำกันได้ว่าเขาทำอะไรเอาไว้ได้บ้างก่อนที่เขาจะมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนเกิดขึ้น และใช่ตอนนั้นเขายังเด็กแต่ตอนนี้สิ่งที่ผมเห็นเขาคือเขาดูเติบโตขึ้นมาโดยเฉพาะกับกล้ามเนื้อที่เขาฝึกอย่างหนักมาโดยตลอดนี่ก็คล็อปออกมาพูดถึงไบเซติดด้วยนะครับว่าเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับอีกคนหนึ่งที่คล็อปพูดถึงนะครับนั่นก็คือคาวิวินเคเลเฮอร์นะครับคล็อปเนี่ยแกบอกว่าหากไม่มีเขาเนี่ยเราคงจะไม่สามารถอยู่ในจุดนี้ได้ก็หมายถึงอันดับหนึ่งนะครับ เขาพอบอกว่านี่น่าจะเป็นฤดูกาลที่ดีที่สุดของเขากับเราแล้วเขายอดเยี่ยมอย่างมากเขามีฤดูกาลที่โดดเด่นอย่างน่าเหลือเชื่อและหากไม่มีคาวิวินเคเลเฮอร์ก็ไม่มีโอกาสที่ทีมของเราจะอยู่ในตำแหน่งที่เราเป็นอยู่ในเวลานี้หรอกนะ มันน่าจะเป็นอีกหนึ่งในการตัดสินใจที่ดีที่สุดของเราที่เลือกจะเก็บเขาไว้กับทีมต่อไปและเขาเองก็เข้าใจในสิ่งนั้นเราต้องการให้เขาอยู่ต่อผมต้องการเขาอยู่ในทีมและเขาเองก็อยากที่จะอยู่ที่นี่เพื่อพิสูจน์ว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้างและอย่างที่เห็นเขายอดเยี่ยมอย่างมากเลยจริงๆนะครับก็คล็อปคิดถูกนะต้องบอกงี้ว่าคล็อปคิดถูกที่เลือกจะเก็บคาวิวินเคเลเฮอร์ไว้นะครับเพราะว่าช่วงต้นฤดูกาลคาวิวินเคเลเฮอร์เนี่ยเขาร้องอยากจะย้ายทีมนะครับซึ่งมันก็ไม่แปลกเนาะเราเป็นมือสองอยู่ตลอดอะใครจะไปเบียดอลิซอนเบเกอร์ได้ถูกไหมครับแต่อะตอนเนี้ยอลิซอนเจ็บนะครับคาวิวินเคเลเฮอร์มาทำหน้าที่แทนแล้วก็ทำได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับคล็อปก็เลยออกปากชมนะครับถึงคาวิวินเคเลเฮอร์นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูรายชื่อ 11 ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนาม ของทางลิเวอร์พูลของเรากันดีกว่านะครับ ก็วันนี้น่าจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นทางคาวิวินเคเลเฮอร์แน่นอนนะครับแบ็คขวานะครับโอเคครับยังเป็นคอนเนอร์แบดลี่อยู่เหมือนเดิมแบ็คซ้ายนะครับอาจจะต้องใช้โจโกเมสไปก่อนคู่เซนเตอร์วันนี้นะครับผมว่าน่าจะเป็นฟันไดจับคู่กับจาเรลคอนซ่านะครับน่าจะเก็บอิบราฮิมาโกนาเต้ไว้เล่นกับแมนยู นะครับส่วนแดนกลางนะครับอาจจะเป็นแม็กอลิสเตอร์นะครับโดมินิกโซบัสไลผมว่าตรงเนี้ยเอนโดนะผมว่าคล็อปน่าจะเลือกพักและส่งเป็นทางเจมส์แมคคอนเนลลงมานะครับผมว่าน่าจะเป็นตรงไหนตรงนี้มากกว่านะครับส่วนด้านหน้านะครับหลุยส์ดิอาซนะครับดาวินนูนเยสแล้วก็โมซาร่าไปก่อนหรืออาจจะสลับนะครับเอาหลุยส์ดิอาซพัก นะครับและเอาคอดี้กักโปลงไปนะครับเพราะว่านั้นเนี่ยมันยังพอ rotation ได้บ้างนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไม่ได้มีความแข็งแกร่งอะไร นะครับก็เดี๋ยวมารอดูแล้วกันเนาะว่าคาดการ 11 ผู้เล่นตัวจริงของผมเนี่ยจะถูกทั้งหมดกี่คนนะ นะครับในวันนี้เจอกับบ๊วยนะครับไม่รู้บ๊วยจะเค็มหรือเปล่านะฮะยังไงก็รอเอาใจช่วยด้วยละกันนะเตะ 1:45 นาทีนะครับยังไงก็รอดูแล้วกันแล้วก็แมนยูก็เตะกับเชลซีด้วยนะครับวันนี้แมนยูเนี่ยเขาจะเตะ 2:00เขาเตะดึกกว่าเรานะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปเจอกันในศึกแดงเดือดก็วันอาทิตย์ ที่จะถึงนี้นะครับยังไงก็ เฝ้ารอติดตามแล้วกันนะครับใครไหวก็เชียร์ได้ก็เชียร์แต่ใครไม่ไหวนะครับก็นอนแล้วพรุ่งนี้ค่อยตื่นมาอัปเดตสกอร์ก็ได้นะครับเพราะว่ามันเตะดึกจริงๆเนาะ นะครับบางคนต้องทำงานทำการนะครับยังไงก็รอติดตามฟังผลแล้วกันเนาะนะครับอ่ะย้อนกลับมาที่การให้สัมภาษณ์ของคล็อป ต่อกันอีกนิดนึงนะครับแกออกมาบอกนะครับเกี่ยวกับ ความสนใจนะครับที่จะตามดูเกมอาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเพราะว่าทั้ง2ทีมนี้เป็นคู่แข่งของเราอยู่นะครับในการชิงถ้วย พรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับเจนคล็อปเนี่ยเขาออกมาพูดนะครับว่าผมไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าพวกเขากำลังลงสนามในค่ำคืนนี้ มันไม่ใช่สิ่งที่ผมสนใจหรอกนะที่มันเป็นที่ผมเป็นมาตลอดก็คือผมคาดหวังว่าพวกเขาเนี่ยจะคว้าชัยชนะเสมอ มันไม่เป็นแบบนั้นตอนที่พวกเขาเจอกันเองแต่เกมมันผ่านไปแล้วดังนั้นผมคาดหมายว่าพวกเขาจะชนะตลอด มันไม่ใช่เพราะเรื่องนั้นหรอกนะเราต้องเก็บแต้มของเราและคว้าชัยชนะในเกมของเราบอกตามตรงว่าผมไม่สนใจเลย ผมเคยเล่าเรื่องให้ฟังเมื่อหลายปีก่อน ตอนผมชมเกมและอยากให้เลสเตอร์ชนะ มันไม่เป็นอย่างนั้นนั่นคือหนทางสุดท้ายที่ผมชมเกมของคู่แข่ง คุณเรียนรู้จากอดีตตอนที่พวกเขาลงสนาม ใจผมก็ไม่ได้เต้นแรงอะไรขึ้นเลย ถ้าผมคิดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่ตอนนี้ หมายนักข่าวขออภัยนักข่าวเขาถามคล็อปนะครับ ว่าคิดไปถึงเกมแมนยูยังไงบ้างนะครับคล็อปเขาก็บอกว่าถ้าผมคิดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่ตอนนี้ก็คงเป็นเรื่อง ถูกต้อง ที่คนของเราจะคิดว่าผมนั่งเฉยๆนานเกินไป เพราะมันไม่ make sense เลย คุณคว้าชัยชนะโดยที่ไม่เคารพคู่แข่งไม่ได้หรอก ผมไม่มีโอกาสที่จะสร้างอิทธิพลถึงเกมพบยูไนเต็ดในตอนนี้ นะครับก็เหมือนว่าอ่ะคล็อปเนี่ยไม่ได้สนใจนะพูดกันตรงๆก็คือคล็อปไม่ได้สนใจเลยเกี่ยวกับอาร์เซนอลหรือแมนซิตี้นะครับว่าผลการแข่งขันเขาจะเป็นยังไงหรือว่าฟอร์มณตอนนี้ของเขาจะเป็นยังไงนะครับคล็อปแกโฟกัส กับ ทีมของตัวเองล้วนๆนะครับแล้วก็โฟกัส เป็นเกมต่อเกมไปนะครับถามว่าแกจะมองข้ามช็อตไหมก็อาจจะมองบ้างแต่ว่าขอโฟกัสในจุดที่มันอยู่ณจุดนี้ก่อนนะครับทำวันนี้ให้ดีก่อนก่อนที่จะไปโฟกัส วันต่อๆไปนะครับก็ ยังไงก็อย่างที่บอกนะวันนี้ก็เอาใจช่วยนะครับให้เราคว้า3แต้มให้ได้นะครับจะได้ยังคงอยู่อันดับ1อยู่เหมือนเดิมนะครับให้ ต้องเรียกว่าอะไรให้เกมมันอยู่ในมือเรา นะให้เกมมันอยู่ในมือเรานะครับถ้าเกมมันยังอยู่ในมือเราเนี่ยนะครับเราจะสามารถ control มันไปทางไหนก็ได้ถูกป่ะ ถ้าเราอยู่อันดับหนึ่งสักอย่างนะครับขอแค่ชนะทุกนัดที่เหลือเราก็เป็นแชมป์แค่นั้นเองนะครับถามว่ามันยากไหมยากเพราะพรีเมียร์ลีกเหลืออีกรวมนัดนี้ก็จะเหลือแค่8ถ้ารวมนัดนี้ก็จะเหลือ9นะครับต้องรวมนัดนี้ด้วยเพราะนัดนี้ยังไม่ได้เตะถูกไหม ก็จะ 9 นัดนะครับอีก27แต้มเดี๋ยวต้องรอดูว่าเราจะคว้ามาได้เท่าไหร่ นะครับถ้าคว้าได้ครบ27แต้มแชมป์ 100% นะครับ ฝากเชียร์กันด้วยแล้วกันเนาะคืนนี้นะครับก็ยังย้ำอยู่คำเดิมนะ ถึงใครจะนอนก็ เชียร์แบบเชียร์ในฝันก็ได้ <laughs> นะครับ มากันที่ ข่าวสุดท้ายนะครับเกี่ยวกับ คนคนนี้ไม่พูดไม่ได้ นะครับนั่นก็คือรูเบน อโมริมนะครับเพราะว่าล่าสุด ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะออกมายืนยันเองเลยนะครับ ว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยเริ่มติดต่อไปยังเอเย่นของรูเบน อโมริมแล้วเป็นเรื่องจริงนะครับแล้วก็โรมาโน่เนี่ยเขา here we go แล้วด้วยนะครับ ในเนื้อข่าวเขาบอกมานะครับว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยลิเวอร์พูลยังคงปฏิบัติการในการมองหาผู้จัดการทีมคนใหม่ของพวกเขาต่อไปและพวกเขาก็มีตัวเลือกอยู่พอสมควรในเวลานี้แต่แน่นอนว่าตัวเต็งก็คือรูเบน อโมริมกุนซือของทาง Sporting Lisbon ที่ดูเหมือนว่าทีมลิเวอร์พูลเนี่ยจะให้ความสนใจมากที่สุดและได้มีการติดต่อไปยังตัวแทนของเขาเพื่อรับทราบรายละเอียดต่างๆในการย้ายทีมของอโมริมแล้ว พร้อมกับค่าฉีกสัญญาของเขาที่คาดว่าจะน้อยกว่า 20 ล้านยูโรอีกด้วย อโมริมกำลังต้องการมุ่งเน้นไปที่การพาทีม Sporting Lisbon คว้าแชมป์ที่เหลือ 2 รายการในฤดูกาลนี้ให้ได้สำเร็จก่อนถึงจะมีการตัดสินใจในเรื่องของอนาคตของเขาอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็โรมาโน่ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าลิเวอร์พูล นะครับ เราทีมงานลิเวอร์พูลเนี่ยติดต่อ ไปยังเอเย่นของรูเบน อโมริมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คราวนี้แหละมันเริ่มเห็นความชัดเจนมากขึ้นแล้วนะครับว่า เราเนี่ยกำลังเดินหน้าอย่างเต็มที่แต่ว่าก็อาจจะแค่ ยื่นข้อเสนอไปนะครับคงยังไม่ได้คุยอะไรแบบจริงจังนะครับเพราะว่าอย่างตามข่าวที่บอกเลยนะครับว่าตัวเขาเนี่ยขอ พาทีมต้นสังกัดที่ คุมอยู่เนี่ยนะครับพาทีมไปคว้าแชมป์ก่อนนะครับยังเหลือแชมป์ยังเหลือการลุ้นแชมป์อีก2รายการนะเขาก็ต้องโฟกัสต้องให้เกียรติทีมเก่าก่อนนะจะพูดว่าทีมเก่าไม่ได้ทีมที่อยู่ปัจจุบันก่อนนะครับก่อนที่เขาจะมานึกถึงเรื่องอนาคตนะครับยังไงก็ ดูต่อไปเนาะนะต้องพูดอย่างคำนี้เหมือนเดิมนะครับว่าต้องดูกันต่อไปว่าสุดท้ายอโมริมจะมาหรือเปล่านะครับ มันก็มีนักข่าวนะครับเขา ไปขอสัมภาษณ์ รูเบน อโมริมนะครับเกี่ยวกับกรณีที่ตัวของเขาเนี่ยตกเป็นตัวเต็งนะครับในการมาเป็นกุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลนะครับอโมริมเขาให้สัมภาษณ์มาอย่างนี้ครับเขาบอกว่าสิ่งเดียวที่รบกวนจิตใจผมอยู่ในตอนนี้ก็คือ Sporting หาคนมาแทนผมได้แล้วเหรอและเขาก็หัวเราะนะนั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกประหลาดใจประทับใจมากๆวันนี้ผมบอกกับทางฮูโก้ วีอานานนะครับนั่นก็คือผู้อำนวยการด้านการกีฬาของทาง Sporting Lisbon นะว่าใจเย็นๆก่อนเพราะมันยังไม่ใช่อย่างนั้นตอนนี้ผมมีแค่เรื่องนี้นะครับก็คือการเจอกับเบนฟิก้า ซึ่งผมให้ความสนใจกับมันตลอดไม่กี่วันที่ผ่านมานอกจากนั้นอโมริมนะครับก็ยังได้ตอบคำถามนักข่าวที่ยกเขาเนี่ยไปเปรียบเทียบกับทางโชเซ่มูรินโญ่ด้วยนะครับเขาบอกว่าผมไม่มีอะไรจะพูดมันไม่ make sense เท่าไหร่และผมก็นึกถึงเรื่องนี้ไม่ออกมันเป็นเรื่องของการมีชีวิตอยู่ วันต่อวันและไม่มีการเปรียบเทียบโชเซ่มูรินโญ่กับโค้ชของ Sporting Lisbon แต่อย่างใดนะครับก็แหม คำให้สัมภาษณ์ก็ดูออกจะถ่อมตัวนะ ดูออกจะถ่อมตัวหน่อยนะครับก็แล้วก็เรื่องที่เขาเนี่ยตกเป็นตัวเต็งนะครับก็เขาก็พูดออกแนวติดตลกอะเนาะนะครับก็อย่างที่ผมบอกแหละเขายังไม่กล้าพูดอะไรเยอะนะครับ แต่ดูแล้วต้องบอกงี้ว่าแต่ดูแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลเอาอโมริมแน่ๆ นะครับเพราะว่าเอาตรงๆว่าเรื่องซาบีอลองโซ่เนี่ยนะครับยังไม่เคยมีข่าวเลยว่าลิเวอร์พูลเนี่ยติดต่อไปทางเอเย่นนู่นนี่นั่นนะครับมันก็แค่มีข่าวว่าอลองโซ่คือตัวเต็งอลองโซ่คือตัวเต็ง อะไรแบบนี้ถูกไหมครับจนสุดท้ายอลองโซ่ก็เป็นคนมา ประกาศเองว่าขออยู่กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นต่อแต่ผมว่าอโมริมเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะมาลิเวอร์พูลสูงนะ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะถ้าสุดท้ายเป็นอโมริมมาก่อนนะครับ มันอย่างนี้ครับว่าอลองโซ่เนี่ยถ้ามาเลย อ่ะไม่รู้นะ ถ้าอลองโซ่มาเลยอาจจะรับความกดดันแบบอย่างหนักนะครับแล้วก็ อาจจะเป็นอีกอย่างนึงอ่ะนะอย่างอาจจะยังไม่ใช่ที่เราคิดนะครับแล้วเขาอาจจะแบบเสียผู้เสียคนไปนะครับผมว่าถ้าเนี่ยให้อโมริมมาทำก่อนถ้าดีก็ดีไป แต่ถ้าสมมุติไม่ดี ลองดูอลองโซ่ถ้าเขาพร้อมแล้ว เอามากอบกู้สถานการณ์ไหมหรือว่าปาปินลินเดอร์ไหม ปล่อยปาปินลินเดอร์ไปหาประสบการณ์ก่อนไหม อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้จะบอกว่าอโมริมจะคุมทีมลิเวอร์พูลแล้วมันจะไม่ดีนะเพราะผมก็ไม่รู้ว่าการที่เขาคุมมาคุมลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับสุดท้ายมันจะดีหรือไม่ดีนะครับตอบไม่ได้แต่แค่พูดถึงเรื่องอนาคตว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้ เราเป็นอย่างนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับยังไงก็รอติดตามเนาะเกี่ยวกับเรื่องรูเบนอโมริมนะครับอย่างที่บอกแหละครับข่าวอโมริมตอนนี้จะมาเรื่อยๆแน่นอนนะครับเพราะว่าเขาคือตัวเต็งเบอร์หนึ่งที่จะมาคุมลิเวอร์พูลแล้วตอนนี้นะครับตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่ซาบีลองโซ่แล้วนะครับ ก็ตอนนี้เป็นอโมริมแล้วนะครับพรุ่งนี้ผมว่า ก็มีอีกเรื่อยๆนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ข่าวก็ครบถ้วนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครมีความคิดเห็นยังไง ก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์กันมาด้านล่างเหมือนเดิมนะครับใครชมจบแล้วอย่าลืมไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับฝากไปกดกันเยอะๆนะครับ อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ห้ามลืมก็คือวันนี้ลิเวอร์พูลมีแข่งนะครับ พรีเมียร์ลีกของอังกฤษพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับเชียร์ไหวก็เชียร์เชียร์ไม่ไหวพรุ่งนี้ค่อยตื่นมาอัปเดตสกอร์แล้วกันนะครับโอเคคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะนำพาข่าวสารอะไรมาฝากกันอีกก็ฝากทุกท่านมาติดตามชมกันด้วยนะครับ กับช่องนี้ครับ Pot Walk Alone วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ